สิ่งนี้ยังเป็นเคล็ดลับของเช่นเวลาคุณมีแฟนแล้วคุณเลิกกับแฟนไปใช่ไหมครับ แล้วคุณรู้สึกโหยหาเขาคิดถึงเขารักเขาเหลือเกิน ผ่านไปปีสองปีก็ยังไม่หายรักเขา ในขณะที่เขาเนี่ยโอ้โหมีแฟนใหม่ไปแล้วเนี่ยทุกท่านครับเพราะว่ามันยังมีคอร์ดบางอย่างเชื่อมต่อกันอยู่ ทางเส้นสายพลังงาน คุณก็สามารถใช้พลังอำนาจจิตปัจจุบันนะครับด้วยเจตจำนงเสรี ในการสละประกาศถอนได้ ประกาศสละประกาศถอนได้ว่า สายใยสัมพันธ์ใดที่ข้าพเจ้ายังมีกับบุคคลผู้นี้ข้าพเจ้าขอตัดขาด และขอเป็นอิสระจากเขา ขอพลังทั้งหลายที่เขาได้ฝากฝังข้าพเจ้าขอประกาศสละประกาศถอนออกไปคืนสู่เขาให้หมด ให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระกับเขาจากเขาด้วยเถิด แต่คุณต้องพูดด้วยความหนักแน่นจริงๆพูดอย่างคนที่พร้อมจะตัดออกไป นะ ควรใช้ครับ ใช้เถิด เป็นประโยชน์ต่อท่านและกระแสเก่าๆจะไม่รบกวนตัวคุณณปัจจุบันนี้ด้วย เคยเจอครับยิ่งตัวเราเนี่ยโอ้โหยิ่งผมเนี่ยทุกท่านเกิดมาหลายภพหลายชาติไม่ต้องห่วงครับทุกท่าน <laughs> บางชาติเป็นนักบวชบางชาติเป็นเจ้าเมืองบางชาติก็เมียเยอะเหลือเกินบางชาติก็โค่เจ้าชู้เลยอย่างเงี้ยบางทีนะทุกท่าน บางทีมันไปเจอสัญญาเก่าเยอะ ต้องตัดครับ ต้องตัดเหลือแค่เพื่อนอย่างเงี้ยพออ่ะเป็นเพื่อนพอ เป็นนักเรียนลูกศิษย์เป็นน้องเป็นพี่จบ ถ้าคุณพูดด้วยจิตที่คุณไม่พร้อมจะถอน มันไม่ออก ทีนี้ เข้าใจได้ยังครับว่า วิธีการในการตัดสัญญาเราเนี่ย ทำอย่างไรเห็นไหม